อะ ชิปฮะลูกได้เสียงอะไรเหมือนเสียงจากกันแม่ ใครทำแจกันแม่แตก พ่อเป็นคนทำครับ การโกหกเพราะกลัวโดนตีตูด ผมเชื่อว่าทุกคนเด็กยุคก่อนๆเด็กรุ่นผมน่าจะเคยผ่านจุดนี้มาไม่ว่าจะเป็นการถูกตีด้วยมือ
I like it cut, G.
หรือไม่เลียวหรืออะไรก็ช่างที่อยู่ในมือของแม่คุณอะนะคุณเห็นนี่ไหม ใช่มันคือกิ่งไม้ธรรมดา มันคือกิ่งไม้ที่ไม่มีพิษสงอะไรเลยเอาไปตีหมามันยังไม่เจ็บเลย นี่ แต่ถ้าหากมันอยู่ในมือของแม่ของคุณแล้วล่ะก็มันจะถูกเลื่อนขั้นเป็นดาบ Excalibur ที่จะกระทบไปที่ง่ามดาบของคุณแล้วหลังจากนั้นคุณจะไปนอนดิ้นพลักๆอยู่ตรงพื้น นั่นแหละครับ เจ็บตูดเหลือเกินมันจะมีวันหนึ่งที่แม่ผมนั้นเคยบอกว่าดำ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 จำไว้นะลูกว่าอย่าไปเล่นใกล้กับแจกันดอกไม้ของแม่ไม่งั้นมันแตกนะโอเคครับแม่ แต่หลังจากที่แม่ของผมนั้นได้เดินออกไปผมก็ได้ยืนมองแจกันตรงนั้นแต่แล้วด้วยความเป็นเด็กของผมผมนั้นก็ได้คิดว่าในนั้นน่าจะมีลูกอมและก็ช็อกโกแลตเต็มไปหมดแน่เลยอะไรแบบนั้นเหมือนกับหนังต่างประเทศที่มีขนมเต็มถ้วยผมก็เลยเดินไปหยิบเก้าอี้แล้วก็ปีนขึ้นไป อี และผมนั้นก็ได้เอื้อมไปหยิบแจกันแล้วเอามาดู ผมเห็นดอกไม้แล้วก็ดินและสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมนั้นได้กำดินเข้าปากเพราะว่าผมนั้นคิดว่ามันคือช็อกโกแลตแล้วแจกันที่อยู่ในมือของผมนั้นมันก็ร่วงลงพื้น ดำเสียงอะไรอะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่า ไม่มีฮะ และแม่ของผมนั้นก็เหลือบไปเห็นดินอยู่ตรงปากของผมแล้วก็ถามว่า ดำลูกกินดินใช่ไหม อ่า ครับ และแม่ของผมนั้นก็ได้หัวเราะออกมาแม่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 ครับเป็นไรแม่ลูกรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่ลูกกินไปน่ะมัน มันคือขี้วัวนะลูก ที่กินไปน่ะแม่เอามาปลูกดอกไม้ ฮะ ฮะ และแม่ของผมนั้นก็ได้เดินเข้ามาและพูดว่า เอาล่ะกอดอกเตรียมตัวโดนตีตูดนะแต่แม่เดี๋ยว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  แม่รู้ไหมว่าออฟตันอ่ะถ้าใส่โค้ดพี่ดำในส่วนลดตั้งร้อยหนึ่งนะแม่ อ๋อเหรอแล้วมันดียังไงอ่ะก็ออฟตันรุ่นซีโร่นะสิมันถึงยืดหยุ่นแถมจะขว้างไม่แตกอีกต่างหากดู มันไม่เปราะบางเหมือนแจกันแม่หรอกแถมมันยังใส่สบายแล้วกันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะแม่ โอเคโอเคเอาละแล้วซื้อจากไหน ใต้ลิงก์ description นี่เลยแม่ เอาละกอดอกเตรียมตัวโดนตีตูดนะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยว